KDDI ผู้ให้บริการของประเทศญี่ปุ่นครับผมเริ่มทดสอบในเรื่องของการควบคุมโดรนเป็นจำนวนถึง 1,000 ลำพร้อมๆกันโดยแบ่งเป็น 4 layer ครับผมสามารถควบคุมได้โดยไม่ให้ 4 layer เนี่ยชนกันและสามารถที่จะรวบรวม stat หรือสถิติของข้อมูลของผู้ใช้บริการทั่วประเทศดังนั้นการให้บริการแบบบูรณาการเรื่องนี้จึงมีความสำคัญอย่างมากครับการให้บริการโดรนดังกล่าวในการบิน 4 ระดับไม่ให้ชนกันเนี่ยสามารถที่จะเริ่มเอามาใช้ในเขตเมืองได้โดยที่เราสามารถที่จะควบคุมโดรนหลายลำไม่ให้เกิดการชนกันที่สำคัญคือโดรนต่างๆเนี่ยไม่สามารถมองเห็นกันได้ดังนั้นจะต้องมีการสื่อสารผ่านคลื่นความถี่เกิดขึ้นโดยการสื่อสารผ่านคลื่นความถี่ในบริเวณของจุดที่มีโดรนหรือมีการบินที่หนาแน่นเป็นจำนวนสูงเนี่ยสามารถสั่งการได้ผ่านระยะไกลโดยที่ว่าเราก็จะมีการลงทะเบียนโดรนกันทั่วประเทศว่าแต่ละโดรนเนี่ยใครเป็นเจ้าของใครบินอยู่ตำแหน่งไหนใครบินอยู่ในระดับความสูงเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้จะมีการนำมาบูรณาการโดรนพร้อมกันซึ่งการบูรณาการโดรนพร้อมกันในที่นี้เนี่ยสามารถทำได้แล้วถึง 1,000 ลำพร้อมๆกันที่ประเทศญี่ปุ่นโดรนในที่นี้เนี่ยหากว่ามีการที่จะมีการมาชนกันหรือสุดๆแล้วจะต้องมีการแจ้งเตือนก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความหาอีเมลเรื่องของอีเมลกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็อาจจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆโดยปกติเนี่ยโดรนเนี่ยเขาจะมีกฎหมายในการควบคุมกฎหมายในการควบคุมว่าหากเฮลิคอปเตอร์อันลำใหญ่เนี่ยมาช่วยผู้ประสบภัยหรือภัยพิบัติเกิดขึ้นเนี่ยโดรนจะไม่มีสิทธิ์ไปชนเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่เกิดขึ้นหรือเฮลิคอปเตอร์ที่มีคนที่ขับอยู่ดังนั้นกฎหมายดังกล่าวเนี่ยจึงครอบคลุมในเรื่องของโดรนไร้คนขับการควบคุมดังกล่าวเนี่ยจะทำให้สามารถที่จะควบคุมโดรนในระยะเท่าไหร่ได้ในระยะที่เสาสัญญาณของ 4G และ 5G อยู่ถึงโดยปกติของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยความถี่ไม่สิความสูงของสถานีฐาน base เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรดังนั้นความถี่หรือความสูงดังกล่าวเนี่ยโดรนจะต้องมีการควบคุมอยู่ในระดับดังกล่าวต่อไปเนี่ยจะต้องถ้าหากว่าจะบินสูงไปกว่านั้นเนี่ยจะต้องมีระบบต่างๆมารองรับเกิดขึ้นอันนี้มันจะเป็นโจทย์ใหญ่ในอนาคตแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ให้บริการดังกล่าวอย่าง KDDI ได้ทำสำเร็จแล้วครับและได้มีการทดสอบจริงที่ประเทศญี่ปุ่น